ช่วงนี้เป็นช่วงคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามแรกขอเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่าชีวิตคู่จะมั่นคงได้อย่างไรครับพระอาจารย์
คำถามนี้นี่อาตมาถูกทำเยอะมาก
อืม
ล่าสุดนี้ไปเทศในงานแต่งงานที่สุพรรณ
ครับ
ครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนิมนต์เป็นกรณีพิเศษ
อืม
หลังจากหลังน้ำสังเสร็จแล้วฟังเทศกัน
โอ้อย่างนั้นนะงานแต่งงานนะ
เออ ในงานแต่งงานแขกเขาก็ตกใจทั้งสุพรรณ
โอ้
เขาถามว่าชีวิตคู่จะมั่นคงได้อย่างไร
ครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่อาตมาเดินทางไปในสุพรรณน้ำท่วม
อืม
อาตมาก็เลยบอกว่าชีวิตคู่จะมั่นคงนะต้องหลีกภัย หลีกภัยชนิดหนึ่งให้ได้
อะไรครับ
อุทกภัยน้ำท่วม
อ่า
ครับ
นานๆมันจะท่วมทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ่าต่อไปวาตภัยพายุกระหน่ำ
พายุใช่
นานๆจะพัดที
ใช่ครับ
ครับ
ต่อไปอัคคีภัย
โอ้ยไฟไหม้นะฮะ
ไฟไหม้
ไฟมันก็ไม่ได้ไหม้ทุกวัน
อืม
ครับ
นานๆก็ไหม้ทีแต่ภัยสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคู่กิ๊กกับภัย
ครับ กิ๊กกับกิ๊ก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 
กิ๊กกับภัย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กกับภัยนะครับ
กิ๊กกับภัย
นี่เขาหลายหลาย
กิ๊กกับภัย
อันนี้ ร้ายแรงยิ่งกว่าภัยทั้งสามที่กล่าวมาก่อนหน้านี้
น้ำท่วมนานๆท่วม
อืม
พายุกระหน่ำนานๆมาใช่ไหมอัคคีภัยนานๆไม่แต่กิ๊กกับภัยเนี่ยมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคู่ได้ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานอกใจกันและกัน
ครับ
ชีวิตคู่พร้อมที่จะอับปาง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าให้มีกิ๊กกับภัยมาสั่นสะเทือนความมั่นคงของชีวิตคู่
ครับ
ครับ
อาตมาก็พูดแค่นี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาสาธุเลย
สาธุเลย
อืม
สว่างเลย
ฮะแต่ผมยังมืดอยู่เลยฮะเพราะของผมนี่ไม่ใช่กิ๊กกับภัยนะภัย
ก็
อะไร
ของผมที่เดือดร้อนที่สุดคือเนี่ยนะฮะน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
เพราะมันท่วมป่าผมอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะพูดยังไง
ไอ้คุณก็พูดไปพอสมควรแล้วนะก่อนหน้านี้
นะครับ
ทีวีทีวีมาทุกช่องเลย
ก็อาตมาก็จะได้เพิ่มไปอีกนะ โอทภัย
นี่ไงโอ้สบาย
โอทภัย
อ่าครับ
เห็นไหมต้องระวังนะอุทกภัย วาตภัยอัคคีภัยกิ๊กภัย
และ
โอทภัย
อืม
ระวังให้ดี